สวัสดีค่ะ ท่านนายก คณะกรรมการ และสมาชิกสมช.ทุกท่าน สงกรานต์เป็นประเพณีไทยอันงดงามที่สืบทอดกันมา และจะต่อเนื่องไปในอนาคต เป็นเทศกาลที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า เพื่อร่วมกิจกรรมสำคัญ 3 โอกาส คือ 1. วันขึ้นปีใหม่ ทำบุญร่วมกัน เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดอารยธรรม ที่งดงามให้ยั่งยืนสืบไป 2. วันครอบครัว ทุกคนในครอบครัวพร้อมหน้าแบ่งปันประสบการณ์ ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา โดยเฉพาะการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ เช่น ทำงานจากบ้านใช้ระบบออนไลน์ การดูแลซึ่งกันและกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้บ้านเป็นสถานที่ที่ให้ทั้งโอกาสและความรัก ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข ทั้งในยามวิกฤตและยามปกติ 3. วันผู้สูงอายุเป็นโอกาสที่ครอบครัวได้ร่วมทำกิจกรรมกันอย่างอบอุ่น และในยุคสังคมสูงวัยนี้ การเข้าถึงสุขอนามัยทำให้คนมีสุขภาพดี มีอายุยืนขึ้น สามารถทำประโยชน์ในสังคมร่วมกันได้ โดยวัยวัฒนาเป็นคลังสมอง ร่วมกิจกรรมและถ่ายทอดประสบการณ์ วัยพัฒนาเป็นคลังปัญญา รับผิดชอบความเติบโตยั่งยืนของกิจการ และวัยก้าวหน้าเป็นคลังอนาคต เรียนรู้จากผู้อาวุโสเพื่อประยุกต์กับความถนัดด้านไอที กิจกรรมที่คณะกรรมการได้จัดขึ้นในวันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ที่ครบถ้วนตามประเพณี ดิฉันจึงขอส่งน้ำใจอวยพรวันสงกรานต์แก่ผู้มีมุทิตาจิตทุกท่าน ผู้หญิงมี 6 คุณสมบัติของสตรี 1. เข้มแข็งวินัยดีที่แน่วแน่ 2. ต้องพึ่งตนเองได้ไม่เชือนแช 3. เคารพตนไม่ปรวนแปรในหลักการ 4. นั้นมีจิตวิญญาณความเป็นแม่ 5. เห็นแก่การส่วนรวมร่วมประสาน 6. พร้อมร่วมในสากลสร้างผลงาน มอบเป็นพรแด่ทุกท่านด้วยใจรัก ขอจตุรพิธพรอันประเสริฐ บังเกิดแก่ทุกท่าน